สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กานต์เดินทางเข้ากรุงเทพอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่กานต์จะพาไปไหนหรือไปกินอะไร ตามพี่กานต์ไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ว่าจะเก็บเปไม่เก็บแล้วทุกคน เดี๋ยวกลับจากกรุงเทพแล้วค่อยเก็บ เพราะว่า ตอนกลางคืนน้ำค้างแรงมากแถวบ้านพี่กานต์น้ำค้างแรงมากๆเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่กานต์พาเข้ากรุงเทพแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่กานต์พาไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ทุกคนติดตามพี่กานต์จ้า เดินไปกินข้าวจ้าทุกคน ความจริงแล้วโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรา โรงแรมเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะ
เอาไปร้านเดี๋ยวไปเรือ อ๋อไปเลย
เราจะผ่านวัดนะคะทุกคน ตรงนี้คือวัดชนะสงครามนะคะ ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะอยู่ข้างหลังวัดจ้า พอพ้นวัดแล้วจะว้าวมากเลยนะคะ หลังวัดว้าวมากเลยนะจ๊ะ มีแต่นักท่องเที่ยวล้วนๆเลย ตอนนี้เราพ้นวัดมาแล้วหลังวัดนะคะ ตรงนี้ว้าวมากเลยค่ะ ตรงนี้หลังวัดนะคะ หลังวัดชนะสงครามนะคะ ทุกคน ตรอกเล็กๆ ซอยเล็กๆ แต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก มีฟักทองขายด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านอาหารกินก่อนนะคะทุกคน
यहाँ चाहिँ एकदम बस्ती टाइपको हो नि त, एकदम जङ्गल टापा टापा आएको।
น้ำผลไม้ เราเดินผ่านวัดชนะสงครามมานะคะ แล้วเราก็มาหาอะไรกินตรงนี้ มาหาผัดไทย มาหาผัดไทยพระอาทิตย์กินนะคะทุกคน ที่นี่ร้านอาหารขึ้นชื่อทั้งหมดนะคะ อยู่ในเขต อยู่ตรงนี้นะคะ ห้าถึงเจ็ดมกรา ผัดไทยพระอาทิตย์อดกินแล้วนะคะทุกคน สุเมนนะคะทุกคนตรงนี้ สวยไหมสวยไหม ตรงนี้ของกินอร่อยมากขึ้นชื่อนะคะ ป้อมพระสุเมรุนะคะทุกคน มีร้านเคียง มวยไทยสตรีทนะคะ ไปยังไม่ถึงร้าน ร้านผัดไทยกุ้งสดถนนพระอาทิตย์ ห้าถึงเจ็ดมกรา ผัดไทยพระอาทิตย์อดกินแล้วนะคะทุกคน
เจอน้ำส้ม
แถวนี้ของอร่อยนะคะทุกคน มีข้าวผัดกุ้งเจ้าหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัด ข้าวผัด กะปิอร่อยมาก กำลังจะถึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราผ่านร้านกาแฟเจ้าอร่อยไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาแวะกินกาแฟเราจะไป ดูก่อนว่าร้านเขาเปิดไหม ร้านนี้วินเทจมากเลย ร้อยแปด ดูสิ แต่งร้านน่ารักมาก ประตูนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะข้าวผัดข้าวคลุกกะปินะคะทุกคนตรงนี้อร่อยมาก
อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว อยากกินแล้วอ่ะ
เราถึงแล้วนะคะร้านข้าวคลุกกะปินายง้าวนะคะ นั่งรอแป๊บหนึ่งฝรั่งไม่กินนะคะ ทุกคนฝรั่งไม่กิน ฝรั่งจะกินก๋วยเตี๋ยวจ้า แต่แอดการจะกินนะคะเพราะแอดการหิวมาก ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือก็น่ากินนะทุกคน ผักเยอะมาก ตรงนี้จะมองเห็นป้อมพระสุเมรุนะคะทุกคน แถวนี้อาหารอร่อย มาแล้วจ้าข้าวคลุกกะปิ เครื่องแน่นๆ จานละห้าสิบบาทนะคะทุกคน แอดการต้องปิดเสียงนะคะทุกคนเพราะว่ามีเสียงเพลง เพราะว่าลุงแกเปิดเพลงนะคะ มาเลยจ้ามากินข้าวคลุกกะปิด้วยกันนะคะ จัดเลยจ้า กินกินกินอืม อร่อยจ้า อร่อย
ข้าวคลุกกะปิที่นี่กินกับ ชะอมดิบนะคะทุกคนอร่อยมาก
สวยมากเลยทุกคน แอดการจะมากินก๋วยเตี๋ยวในโซยต่อนะคะทุกคนมาเลยจ้าติดตามมา นั่งรอจ้าของแอดการยังไม่มานะคะก๋วยเตี๋ยวแต่ของแอนดรูมาแล้วจ้า เส้นเล็กเนื้อเปื่อยจ้าทุกคน อร่อย อร่อย เส้นเล็กเนื้อเปื่อยจ้า ทุกอย่างเลยนะ
อร่อยแซ่บเวอร์จ้า
มีมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงด้วยจ้าทุกคนดูสิมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยดูดู แอดการชอบมากเลยแบบนี้น่าจะผ่านไปทางบ้านแอดการมั้ง เอาจริงดิขายให้เราสามสิบก็ได้ <laughs> มีต่อด้วยนะทุกคนอ่ะ
ใส่กะทิไหม
แยกได้ปะ เพราะว่ายังไม่ถึงโรงแรมเลยเนี่ยเดินถ่ายคลิปอยู่เนี่ย <laughs> กว่าจะถึงโรงแรมถ้าลาดไปเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะ ตรอกเล็กๆแต่แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน คึกคักมาก นี่แต่เช้านะคะเพิ่งสิบโมงเช้า นักท่องเที่ยวเยอะมาก อันนี้แค่ซอยเล็กๆนะคะทุกคนในร้านนี้เราก็เคยพักที่นี่นะโรงแรมนี้ ขนมจีนร้านนี้หอมมากเลยทุกคน ซอยเล็กๆ แต่คึกคัก คลิปนี้แอดการก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมแล้วค่ะ เข้าโรงแรมยังไม่ได้เช็คอินเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย